แบรนด์เราคือความสมบูรณ์แบบจำได้ไหม เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอจากพวกจอมปีศาจหรือไม่ก็พวกคนบาป เราอยู่เหนือคำนินทาไร้สาระ
งั้นบางทีทุกคนควรเลิกเสพดราม่าได้แล้ว
วิเศษเพิ่ม <laughs> เรื่องต่อไปตอนนี้รู้กันอยู่แล้ว ชาลีมอร์นิ่งสตาร์ได้พิสูจน์ได้ว่าเทวดาสามารถฆ่าตายได้ แล้วไม่ใช่แค่เทวดา แต่เป็นพ่อบิ๊กบึ้มตัวพ่อเลยล่ะ แล้วเธอคงทำตัวไร้สาระแล้วก็บอกว่า
อ๋อเราก็เป็นเพื่อนกันไงแล้วเราควรช่วย
ชักว่าวจนเพื่อนแตกเลย และฉันคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ ฉันคิดว่าเราต้องใช้ชื่อเสียงของโรงแรม และความหวังใหม่ของนรก แล้วเราก็จะเริ่มลุกฮือต่อต้านสวรรค์โดยที่เราอยู่จุดสูงสุด
เอ่อ นายคงจะไม่เชื่อหรอกนะ แต่ฉันคิดว่าฉันงงมากเลยว่ะ เออ โอเค เริ่มต้นใหม่ ฉันจะเล่าแบบช้าๆเลยนะ